โหโหโหสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะเราอยู่บ้านติดโควิดกันช่วงคริสต์มาส ไม่มีอะไรทำเราก็มาทำสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำกันมา เช่น กาต้มน้ำมีตะกรันอยู่รอบๆใช่ไหมครับ เรามาหาวิธีง่ายๆทำความสะอาดกัน ถ้าเกิดเรามองเข้าไปในกาต้มน้ำนะครับ เราจะเห็นคราบตะกรันขาวๆ พวกนี้มันเกิดจากการที่น้ำต้มระเหยออกไปทิ้งเป็นคราบไป มันจะขัดไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้วิธีการ โดยสิ่งที่เราจะใช้ในการต้มก็คือ น้ำส้มสายชูครับ เราจะเริ่มจากเติมน้ำเข้าไปให้ถึงรอยที่ มีตะกรันอยู่นะครับ จากนั้นนะครับใช้น้ำส้มสายชูประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ แต่จริงๆกาผมเล็กนะ ผมอาจจะไม่ต้องใช้ถึง ห้า ช้อนโต๊ะก็ได้ แล้วแต่ใครพิจารณาเอาละกัน จากนั้นนะครับ เราก็เอาไปต้มตามปกติเลย ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราก็นั่งเฉยๆรอมัน เดี๋ยวมันก็สะอาดเอง นะผ่านมาชั่วโมงหนึ่งละ ปิดสวิตช์ก่อนเนาะ แล้วเราจะกดจะได้ทำความสะอาดท่อตรงข้างในนี้ไปด้วย กลายเป็นว่ากลิ่นน้ำส้มเข้าไปในท่อด้วย ขัดด้วยแปรงสีฟันเบาๆเอ้ยออกเลยอะออกแบบ หลุดหลุดเลยอะ อ่ะมุมนี้เดี๋ยวดูมุมนี้ เห็นคราบไหมเห็นคราบไหม เนี่ยคราบตรงนี้เห็นไหม ไอ้เจ้าน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับมันก็คือกรดอะซิติก พอมันบวกกับน้ำปั๊บแล้วเราก็ใช้ ความร้อนเนี่ยไปเร่งให้มันเกิดปฏิกิริยามากขึ้นมันจะเกิดเป็นประจุบวกประจุลบแยก ตะกรันน้ำออกกลายเป็นของที่ผลักกันเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยหลุดออกอย่างง่ายดายครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เพื่อล้างกลิ่นของน้ำส้มสายชู คราบตะกรันหายไปหมดหายเกลี้ยงเลยครับไม่มีเหลือสักนิดหนึ่ง เพียงเท่านี้ เราก็ได้กระติกน้ำร้อนที่ไม่มีตะกรันแล้ว ปลอดภัยลองกันดูเลยครับ
อย่าเผลอเอาไปชงกาแฟกินกันล่ะ